V หรือ Visa หนึ่งในหุ้นที่มหาเศรษฐีอย่างคริส ฮอร์นเลือกลงทุน โดยคาดว่ามีโอกาสเติบโตสูง เกี่ยวกับผู้จัดการกองทุน คริส ฮอร์นเป็นมหาเศรษฐีนักลงทุนชาวอังกฤษ เจ้าของกองทุน ที ซี ไอ Fund Management ที่มีชื่อเสียงด้านการลงทุนแบบเน้นคุณค่า โดยเน้นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงทั่วโลก และมีการใช้กลยุทธ์ลงทุนแบบนักลงทุนกิจกรรม ซึ่งหมายถึงว่าการเข้าไปมีบทบาทในการบริหารหรือเสนอแนะแนวทาง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทที่ลงทุน Visa เป็นผู้นำระดับโลกด้านระบบการชำระเงินดิจิตอล ให้บริการโอนเงินผ่านบัตรเครดิต เดบิต และพรีเพด โดยมีเครือข่ายครอบคลุมกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก และเป็นหนึ่งในหุ้นหลักในพอร์ตของ ที ซี ไอ ด้วย มูลค่าลงทุนมากกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสามเอ็ด พันล้านดอลลาร์ ประมาณ สิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมด ไตรมาสล่าสุดกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้คือ สองจุดหกแปด ดอลลาร์ รายได้รวม เก้าจุดห้าเก้า พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าปีที่แล้วคือ แปดจุดเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์ สะท้อนถึงการเติบโตอย่างมั่นคงจากการใช้จ่ายทั่วโลก และการขยายตัวของธุรกรรมข้ามประเทศ จุดแข็งของ Visa อยู่ในกระแสโลกของการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมไร้เงินสด มีขนาดเครือข่ายใหญ่มาก จึงได้ประโยชน์จากการเติบโตของอีคอมเมิร์ซและการใช้จ่ายออนไลน์ มี Upside Potential ที่ แปดจุดเก้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงในกลุ่มหุ้นที่กองทุน ที ซี ไอ ถืออยู่ สรุป Visa ถือเป็นหุ้นที่มีฐานธุรกิจมั่นคง มีการเติบโตต่อเนื่องจากปัจจัยโครงสร้างระยะยาวของโลก โดยเฉพาะการใช้จ่ายดิจิทัล และการขยายตัวของเศรษฐกิจในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นที่คริส ฮอร์นและกองทุน ที ซี ไอ มั่นใจในศักยภาพการสร้างมูลค่าในระยะยาว